อาดีอันดาซัมรี
ไป
สวัสดีค่ะวันนี้ผมชอบอาดีอันดาแฟมิลี่ครับวันนี้เรามาเวียนเทียนเทียน
เรื่องในจากวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาใช่ไหมครับ
เทียน ใช่ เทียน
เวียนเทียนใช่ไหมอันดาเวียนเทียน
เทียน
ไปไป ชมมาเดไปเวียนเทียนกันเลยครับ
ผม อุ้มอันดา
<laughs> จูงน้องก็ได้อันดาอเด
อูด
ไปจูงน้องไปเลย ไป
เย้ เย้
นี่
เด้เด้ เดี๋ยว
อ่าตอนนี้เราก็ถือ ดอกบัวแล้วนะครับ เวียนเทียนกัน
เออยืนได้ยืนอ่ะ
ซื้อของเล่นมาด้วย
เล็ก
ใช่ไหมเดอย่าเพิ่งไปแย่งน้องไม่เป็นไรให้น้องถือไปก่อนไป ตอนนี้เดก็รอเวียนเทียนอยู่นะครับกำลังจะจุดเทียน เดมาค่อยๆมานี่ ดา
ก็จับดิมัน
นี่ นี่มา โอ้ย ตอนนี้อเดก็เดินเวียนเทียนรอบแรกนะครับ
เจมีประสบการณ์มาแล้วนะ
ที่มีประสบการณ์ว่าธูปหล่นใส่เท้าและอเดบอกร้อนครับ เทียน พุทโธอเดพุทโธเวียนเทียนรอบแรกนะครับ
โธ
อันดาเดินไปเร็วมากนะครับเราต้องตามอันดาไปด้วยนะครับ อันดา อันดา จะวิ่งไปไหน อันดามานี่ อันดา
เด็กกลัวไฟอ่ะ
อันดาวิ่งไปไหนคะ
เด็กเป็นเด็กกลัวไฟ
ไม่ต้องกลัวไปเลยเด ไป ค่อยๆเดินดา ค่อยๆเดิน
เด็กเป็นเด็กกลัวไฟ
เฮ้ยอันดามานี่เดินระวัง นี่มันเดินกดโทรศัพท์ชิบหาย ไปดาเดินช้าๆลูก มาเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะอันดาเอาดอกไม้วางไว้ตรงนี้นะคะ นี่ดาดอกไม้วางนี่ค่ะ วางนี่
จ้าด้วย จ้า
ไป เอาตรงนี้เลยเดี๋ยวนี้ระบบรอบที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอา เดี๋ยวพ่อเอาธูปวางไว้ปักให้ ปักให้
แล้วอันเนี้ย
ธูปปักเออ
เทียนเป็นสมบัติ จับแล้วไม่เป็นไรค่ะ อเดี๋ยว
อันเดอันเดได้ กราบเร็วกราบพระสามครั้ง
ตัวยังอ่ะแม่
กันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังกลับบ้านนะครับบ้าน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอให้ได้บุญกันทุกคนนะครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ้าว
subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
อันดา bye bye เร็ว
อันดาบ๊ายบาย
ดา
บาย
bye มองหน้าด้วย
หันมาบ๊ายบายแล้ว
bye bye
บาย